สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ เป็นช่องของคนรักตัวเลข จะคัดสรรสูตรแม่นๆมาแชร์กับเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงหรือเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ ดูคำเตือนกันนะคะ ค่ะ อี พี นี้จะเป็นหน่วยบนชนสองสูตรนะคะ เรามาดูนะคะว่าห้างวดที่ผ่านมานั้น ชนอะไรแล้วก็ออกเลขอะไรนะคะ มาดูงวดที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ ชนกันที่ เจ็ด เก้า ออก แปด หก เจ็ด หน่วยมาที่เจ็ด มาดูงวดที่สอง ชนกันที่ หก แปด ออก หก ศูนย์ หก มาดูงวดที่สาม ชนกันที่ สอง ตัวเดียวนะคะ ออก หก หก สอง มาดูงวดที่สี่นะคะ ชนกันที่ ห้า เจ็ด ออก หก หก ห้า มา ห้า นะคะ มาดูงวดที่ห้าค่ะ ชนกันที่ สอง ตัวเดียวนะคะ ออก เก้า หก สอง มาดูงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบเอ็ด ว่าจะชนตัวไหนแล้วก็คำนวณอย่างไร มาดูกันต่อนะคะ มาดูหน่วยบนสูตรที่หนึ่งกันต่อนะคะ ย้อนหลังห้างวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์ บวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์ บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง หนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ บวกห้าคงที่ ผลรวมก็จะได้นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าก็เป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้าค่ะ มาเจ็ด มาดูงวดที่สองนะคะ ใช้หลักหมื่นเก้า บวกหลักร้อยแปด บวกหลักหน่วยสองครั้ง เจ็ด บวกเจ็ด บวกห้าคงที่ ก็จะได้ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกห้าก็เป็นหกนะคะ หกบวกเป็นสองเป็นแปด มาหก มาดูงวดที่สาม หลักหมื่นนะคะ บวกหลักร้อยหก บวกหลักหน่วยหกสองครั้ง บวกห้าคงที่ ก็จะได้ หก สามสิบแปดนะคะ แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสองนะคะ เป็นสองกับสี่ มาสองนะคะ มาดูงวดที่สี่นะคะ มาดูงวดที่สี่ หลักหมื่นนะคะ ศูนย์ บวกหลักร้อยหก บวกหลักหน่วยนะคะ สอง สองครั้ง บวกห้าคงที่ หกบวกสอง บวกสองเป็นสิบนะคะ บวกห้าเป็นห้านะคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด มาห้านะคะ งวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้า งวดที่ห้าสูตรที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้หลักหมื่นหนึ่งนะคะ บวกหลักร้อยหก บวกหลักหน่วยบนสองครั้งห้า ห้า แล้วก็บวกห้าคงที่ รวมกันนะคะ เจ็ดบวกสิบห้านะคะ เจ็ดบวกห้าก็เป็นสองนะคะ สองบวกไปอีกสองเป็นสี่ มาสองนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ งวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด หก เจ็ด สูตรที่ใช้นะคะ หลักหมื่นนะคะ แปด บวกหลักร้อยเก้า บวกหลักหน่วยสองครั้ง บวกสอง บวกสอง แล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ วันนี้ก็จะได้ แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะคะ ได้หก บวกไปอีกสองเป็นแปดนะคะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเราได้หกกับแปด เรามาดูสูตรที่สองต่อนะคะ มาดูหน่วยบนสูตรที่สองนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักสิบล่างหนึ่งครั้งสี่ บวกกับหน่วยล่างหนึ่งครั้งหก บวกห้าคงที่ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ก็จะได้ สี่บวกหกบวกห้าเป็นห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้บวกไปนะคะ x บวกหนึ่ง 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 แล้วก็บวก บวกไปทีละหนึ่งนะคะ ได้ห้าตัวนะคะ มาที่เจ็ดนะคะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองนะคะ ใช้หลักสิบล่างนะคะ บวกหน่วยล่าง บวกห้าคงที่ ก็จะได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาหกนะคะ มาดูสูตรที่สาม มาดูงวดที่สาม สิบล่างเก้า บวกหน่วยล่างสี่ บวกห้าคงที่ ก็จะได้ เก้าบวกสี่เป็นสามบวกห้าเป็นแปดนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นับไปห้านะคะ ก็จะมาเข้ามาที่สองนะคะ มาดูงวดที่สี่ หลักสิบล่างสามบวกหน่วยล่างเจ็ด บวกห้าคงที่ ได้ห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เข้าที่ห้านะคะ มาดูงวดที่ห้านะคะ สิบล่างห้าบวกหน่วยล่างเก้าบวกห้าคงที่ จะได้เก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นับไปนะคะ เข้าที่สอง มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ งวดสิบเอ็ด งวดที่หนึ่งนะคะ สิบเอ็ด หก เจ็ด สูตรที่ใช้นะคะ สิบล่างศูนย์ บวกหน่วยล่างศูนย์ บวกห้า ได้เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่เป็นสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง ทีนี้เรามาดูตัวชนนะคะ มาดูตัวชนของสองสูตรกันนะคะ มาดูตัวชนกันค่ะ งวดนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เราคำนวณได้ สูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้หกกับแปดนะคะ สูตรที่สองเราคำนวณได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชนกันที่ หก แปด หน่วยบนนะคะ งวดนี้นะคะ ชนกันที่หกกับแปดนะคะ งวดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด หก เจ็ด เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมาไหม ถ้ามามาตัวไหนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ